ของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อาจารย์สยามจุดธูปดอกที่สองของวันพระวันนี้วันพระใหญ่ ด้วยเหตุผลบางประการจึงทำให้อาจารย์สยามได้จุดธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียน ในรอบที่สองขึ้นมา เออเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล นะเออเนื่องจากว่า เลขธูปมหามงคลนั้นแตกถล่มทลายวันนี้ สามตัวแตกแล้วเด้อเอาหาน้อยหนึ่งสามสองเต็มคาราเบลเลย ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเงินแสนแตกสนั่นอีกแล้ว <laughs> ฮานอยปกติก็มีอาจพลาดได้ห้าเจ็ดก็มา เออบนล่างเลยเอาเอาเข้าไป ห้าเจ็ดสี่สองหรือเปล่า ฮานอยกาชาดก็บนล่างกันเข้าไป เออวันนี้หมานกันเหลือเกิน ฮานอยเฉพาะกิจอาจารย์สยามก็ไม่พลาดมาเหมือนเดิมห้าสี่สองตั้ม เลย นะเออฮานอยกาชาดแปดหนึ่งเจ็ดสอง ฮานอยพิเศษก็สี่หนึ่งห้าเจ็ดเต็มคาราเบลเข้าไป มาฮานอยปกติแตกสนั่นเลยทีนี้หนึ่งสามสอง <laughs> บู๊ยเด็ดขาดจริงๆงวดนี้เอาลาวพัฒนาวันนี้วันพระใหญ่ นะจุดที่องค์ปู่ขาวย่าตะเคียน ขอให้แตกสนั่นสามตัวนะสำหรับลาวพัฒนา ลาวสามัคคีลาววีสามลาวนี้ขออนุญาตกินเรียบวันนี้ อโมทนาบุญด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นแหละท่านเอ้ย เลขที่ชอบส่วนใหญ่มันไม่ค่อยถูกหรอก <laughs> เชื่อไหมล่ะเชื่ออาจารย์ไหม <laughs> ไอตัวที่ชอบนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกไอตัวไม่ชอบนี่เข้าดีดีมันเป็นอย่างนั้นแหละท่านเอ้ย เอาลองดูเด้อฝากแชร์หน่อยได้ไหมครับ แชร์เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันหน่อยนะดอกนี้ลาวพัฒนาลาวสามัคคีและลาววีสามลาวนี้ สามสาวลาวสาวเวียดนามอาจารย์กินเรียบแล้ว เออ นอยวีอาจารย์ว่าก็ไม่รอดอีกนั่นแหละเต็มคาราเบลอีกคอยดูกันแล้วกัน <laughs> เออ อ่า นู่นปู่ทักแล้วใช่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 ได้ยินไหม อ้าว ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยได้ไหมครับอืมเอาเอาสักหนึ่งพันคนหน่อยได้ไหม อโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับไอรอนแมนด้วยสุทธิดาด้วยนะพรพรก็มา เออคุณณัฐพรก็มาแล้วอโมทนาสาธุบุญแชร์กันออกไป ทำบุญสร้างกุศลด้วยกัน ลาวพัฒนาลาวสตาร์จารย์ก็สองสองตั้มเหมือนเดิมนะโอ้วันนี้เลขถล่มทลายถ้าแบบนี้นี่ ได้ขออนุญาตนะจุดรอบที่สอง นะซึ่งเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลอืม เออเอาสาธุด้วยนะครับ อืมแตกสนั่นหวั่นไหววันนี้มั่งคั่งร่ำรวยกัน ตั้งแต่เช้ายันค่ำบะ อภิมหามงคลนะเออ ใครถึงแสนแล้วบ้างรายงานตัวหน่อยได้ไหม <laughs> วันพระนะอาจารย์ได้ใช้คำว่าวันพระพารวยอโมทนาสาธุบุญด้วย ท่านที่เข้ามาเห็นถือว่าท่านโชคดี เออท่านเข้ามาใหม่ก็ดีค่อยเป็นค่อยไปนะเออคุณอรินแอนยาดา เออ My Family นะครอบครัวของอรินและยาดาให้มีความสุขความเจริญก็แล้วกันท่านเข้ามา สมาชิกใหม่เด้อให้มั่งคั่งร่ำรวยเด้อท่านเด้อสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ค่อยเป็นค่อยไป เอาไลค์แชร์กันเยอะๆหน่อยได้ไหมครับสัก หนึ่งพัน คนหน่อยได้ไหมช่วงเย็นๆอย่างนี้ปกติต้อง หนึ่งพัน คนขึ้นนะเนี่ยเออ ฝนตกด้วยอาจารย์ก็รีบมาจุดให้เพราะว่า ลาวพัฒนาหลายคนก็รอคอยอยู่ สวัสดีครับคุณอารีรัตน์นะหานศึกนะสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วตัวแรกห้วย ไม่ใช่จะเป็นเหมือนคุณณัฐพรพูดบ่เออคุณณัฐพรเนาะ เออ ว่าอย่างนั้นเลยบ่ เอาสวยงามแล้วนะ นอยวีอาจารย์ว่าก็จะมาอีกนั่นแหละนะเชื่ออย่างนั้นเลยถ้าเป็นสไตล์นี้นะเลขธูปแตกสนั่นอย่างนี้นะครับนอยวีก็ไม่น่าจะรอดชุดเดิมนะนะชุดเมื่อเช้า เอาสาธุสาธุด้วย สวัสดีครับท่านพี่ประมวลให้มีความสุขความเจริญนะครับท่านมีบุญวาสนาได้มาพบผ่านก่อนอื่นต้อง ขอขอบคุณขอบใจนะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยาม ถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัยบายสีวันนี้วันพระใหญ่เอาขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ร่วมสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานจิตให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญสร้างกุศล ถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัยบายสีวันนี้มา ขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์เด้อให้มาร้อยให้ได้คืนล้าน ให้มาสิบให้ได้คืนร้อยให้มาร้อยให้ได้คืนพันให้มาพันให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสน ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการนะสาธุสาธุด้วย โอ้วันนี้พี่อะไรนะนั่น โอ้พี่วิสิตเนาะสิริสิริสุวรรณอยากได้คำอวยพรเอานะพนมมือขึ้นเอาก็แล้วกัน โมทนาสาธุบุญด้วยนะครับอาจารย์ขอพนมมือยกมือทุ่มหัวระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวานางฟ้านางสวรรค์เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายพระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์สีทิศดินน้ำลมไฟพ่อปู่ศรีสุโธอุดรธานีพ่อปู่ศรีสัตยานคราชแห่งนครพนมปู่ขาวญาติตะเคียนทองเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโพนคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอร่วมอำนวยอวยชัยให้พรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณวสิทธิ์สิริ สิริสุวรรณและครอบครัว ขอให้ท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือไปไหนมาไหนให้พบผ่านแต่ผู้มีศีลมีทานสิ่งไหนไม่ดีไม่เป็นมงคลให้วิ่งออกไปสิ่งไหนดีมีมงคลให้วิ่งเข้าหาให้ท่านมั่งคั่งด้วยลาภยศสรรเสริญตลอดปีและตลอดไปตราบเท่านิพพานเด้อท่านพี่วิสิทธิ์สิริสุวรรณเอ้ยสาธุสาธุสาธุ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ อ้าว อืม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทุกท่านเข้ามาแล้ว เอาไลค์แชร์ไปเอาอาจารย์ว่าเต็มคาราเบลอีกแล้วนะลาวพัฒนา จริงๆนะ เลขวันนี้เขาเรียกเลขพี่น้อง เลขพี่น้องคืออะไรล่ะก็เหมือนเมื่อสักครู่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเห็นไหมเลขพี่น้อง เต็มวันนี้เต็มคาราเบลแน่ๆคอยดูกันแล้วกัน เอาโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับให้มีความสุขความเจริญนะวันนี้วันพระใหญ่ด้วย วันพระพารวยวันพระนี่เลขนี่ถล่มทลายองค์ปู่และย่าท่านเมตตาให้วันพระนี่โอ้โหเด็ดขาด ฮานอยตอนนี้เรียบ กินเรียบทั้งหมดเลย นอยวีอาจารย์ว่าก็ถูกอีกคอยดูกันแล้วกันใครซื้อไว้ก็เตรียมเฮกันเนาะ เอาโมทนาสาธุใครได้เยอะแล้วก็พักผ่อนเด้อทุกท่าน เพราะว่าเมื่อกี้นอยปกติก็แตกเรียบร้อยแล้วหนึ่งสามสองนะแตกเลยนะ แตกสามตัวเลย เออถ้าได้เยอะแล้วก็พอก็ได้เออถ้าจะไปลาวพัฒนาหรือลาวสามัคคีเล่นสนุกสนานพอได้รุ้นกับคนอื่นเขาก็ลดค่าตัวลงก็แล้วกัน ถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้เน้นกำไรไว้ก่อนด้วยสติเราต้องมีนะฟังครูบาอาจารย์ด้วย สติเราต้องมี เวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยงจะคอยเสี่ยงสอนนายกเว้นอาจารย์สยามนี่บอกลูกศิษย์ลูกหา บอก เอฟ ซี ตลอดเวลาเตือนสติไว้ ค่าเงินในเข้าในกระเป๋าแล้วนี่ให้มันนอนสักคืนหน่อย <laughs> ให้มันได้นอนสักคืนหน่อยเด้อ <laughs> โมทนาสาธุสาธุด้วยนะครับใครนั่นนะคุณอารีรัตน์หานศึกรวมทำบุญทำกุศลวันนี้ถวายธูปเทียนดอกไม้มาลายต่อองค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองพระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟ วันนี้ท่านถวายธูปเทียนดอกไม้มาลายหนึ่งร้อยบาทบรรพระขอองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาคุณแม่เจ้าธรณีผู้คำน้ำไม่กินผู้คำรินที่อยู่ องค์ปู่องค์ย่านะปกปักรักษาให้พรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณอารีรักษ์หานศึกและครอบครัวขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่จนนะถูกหวยรวยเบอร์วันนี้สองตัวตรงสามตัวแตกเลยเด้อท่านเอ้ยสาธุสาธุด้วยนะครับ อืม อย่าพิมพ์ตัวเลขนะครับอาโมทนาสาธุสาธุด้วยเอาดูแลช่วยกัน โมทนาสาธุสาธุด้วยนะครับกับคุณกี้เจมาดคนดีของครูบาอาจารย์สยามจากสุพรรณบุรี นะท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลวันนี้แปดสิบเก้า เก้าสิบแปดบาทนะร่วมสร้างบุญทำกุศลมาเออต่อขาบุญไว้วันนี้ใส่เบ็ดไปอะดิ <laughs> อาจารย์รู้หรอกนะกี้นะ เออคุณกี้ใส่ใส่เบ็ดไว้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวปลาจะถูกเบ็ดทีนี้แหละตึ้ม อ๋อ โมทนาสาธุสาธุบุญด้วยนะครับเออ อ้าวมาแล้วตัวสุดท้ายท้ายสุดนะ ดูเลขแปรด้วยนะทุกท่านนะดูเลขแปรด้วยบางครั้งท่านก็ให้มาตรงๆบางครั้งท่านก็ให้ใกล้เคียงบางครั้งมันต้องบวกกับเลขตาทิพย์ของอาจารย์สยามด้วยมันจะเข้ากันเป๊ะ บุ้ยสวยจริงๆเลขวันนี้เอาแล้วเต็มคาราเบลเลยทีนี้ เอ้ยสวยงามมากๆเอากดหัวใจรัวๆอโมทนาสาธุสาธุโอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย เลขอะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ยโอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวอาจารย์แปลเลขมหามงคลให้นะครับทุกท่านนะอาสาธุสาธุสาธุด้วยเลขสวยจริงๆอ่ะโอ้โห สวยงามมากๆเลยท่านเอ้ย อืมอืมอืมสวยงามมากๆเลยสาธุเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย อืมให้ลูกหลานถูกหวยรวยเบอร์เต็มๆในวันนี้นะ สาธุสาธุด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์แปลเลขมหามงคลให้รอสักครู่กันแล้วกัน นะเออจะรีบแปลให้เพราะว่า เดี๋ยวจะ ไปต่อกันอีกอืม <coughs> ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวอาจารย์แปลให้แป๊บหนึ่งเด้อทุกท่านเด้อ แต่อาจารย์บอกไว้ว่าเลขตาทิพย์ที่อาจารย์เห็นนะท่านนะ สามสองนะ แต่มันออกไปแล้วมันจะออกลาวพัฒนาอีกไหมอาจารย์ไม่รู้ โอ้ยมาแล้วอาเจคนสวยนนโอ้ตัวหนังสือสีฟ้าแล้ว เออมันอย่างนี้หน่อยเจ้เอ้ย <laughs> อย่าเอาแต่สีดำมาหลาย <laughs> อาเจคนสวยนะ สวยที่สุดในปัตตภี เดี๋ยวอาจารย์จะวงให้นะท่านนะเน้นได้นะอยู่กับอาจารย์สยามเน้นได้เด้อบอกไปอย่างเดียวเลย อาจารย์เน้นได้เนี่ยอาจารย์ไม่เน้นเสียนะ บอกคำเดียวเลยนะ เดี๋ยวร้อยแปดห้าแล้วเลขนี้ อ๋อได้แล้ว สวยสวยวันนี้เลขสวยจริงๆเลขสวยมากๆเลยได้ทุกคน มาสี่ตัวอีกสนอสายวินสายวินเด้อสายวิน โอ้เลขสวยจริงๆ อาจารย์เน้นตัวที่อาจารย์วงนะทุกท่านนะเน้นตัวที่วงนะ เน้นตัวที่วงเด้อ เนี่ยใส่ดอกจันไว้ให้ด้วย นู่น โอ้แก๊ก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  อาจารย์เขียนซ้ำไปตัวหนึ่ง ไม่มันไม่ใช่จะออกตัวนี้สบอกคือเขียนซ้ำ ลบให้ เขียนซ้ำไปตัวหนึ่ง โมทนาบุญด้วยนะครับ ออกห้าสี่ซะเนาะอาจารย์คือเขียนซ้ำห้าสี่เนาะเพราะอาจารย์ว่าเลขวันนี้จะเป็นเลขพี่น้อง เดี๋ยวนะครับกำลังจะขึ้นให้นะรอแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว อาจารย์ก็เร่งให้เหมือนกัน อาจารย์เน้นตัวที่อาจารย์ดอกจันไว้นะท่านนะ เดี๋ยวเด้อ เขียนใหม่ดีไหมมันเยอะไปเดี๋ยว มันจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ อาจารย์แปลเลขไว้แล้วล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์เขียนให้อาจารย์ก็รีบกับทุกท่าน ใจเย็นเด้ออาจารย์กลัวไม่ทันบางคนก็บอกว่า เขาปิดก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ให้อาจารย์ตั้งสติมั่นๆเนาะทุกท่านเนาะ รูดสามเด้อเลขตาทิพย์เลขสาม สามรองสองนะ ใครที่ถามอาจารย์มาเนี่ย ที่ถามเลขตัวเดียวมาอาจารย์เห็นเลขเมื่อเช้านี่สามกับสองแต่มันออกตรงๆไปแล้วนะ ทำคลิปไม่ทัน แต่อาจารย์ก็ยังมั่นใจเลขสามอยู่นะครับเลขสามเนี่ยสำคัญ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อาจารย์เขียนผิดเขียนถูกนะถ้าเร่ง เดี๋ยวอาจารย์จะวงให้ด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าได้แล้ว เดี๋ยวเลขสามตัวให้ด้วย ถ้าเบิ้ลนี่ก็มีแค่ ถ้าเบิ้ลนะถ้ามาเบิ้ลนะฟังนะ สองสองสามสาม สองสองสามสามห้าห้าหกหกเท่านั้นนะครับสองสองสามสามห้าห้าหกหกนะ อ่ะได้แล้ว ไม่ใช่นอยวีแตกสนั่นอีกแล้วบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ขออนุญาตนะ อ่ะ ขออนุญาตอวยพรก่อนเนาะอ้าว ก็โมทนาสาธุด้วยนะครับอาเจคนสวยนะดารารัตน์อิ่มใจกล้าเนาะเจ้าของลูกชิ้นอิสราบิ๊กบอล อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี เออลูกชิ้นชื่อดังของประเทศไทยวันนี้วันพระท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศล เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทอาจารย์ก็ขอตั้งจิตภาวนาอันสูงส่ง ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านเทพเทวาทุกพระองค์พระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟพ่อปู่ศรีสุโธอุดรธานี ร่วมอำนวยอวยพรอันประเสริฐให้เกิดกับอาเจดดารัตน์อิ่มใจกล้าและครอบครัว ขอให้ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานเป็นที่พึ่งของครูบาอาจารย์ตลอดไป และขอให้ท่านจงมั่งมีสีสุขค้าขายมั่งมีสีสุขลูกค้าไหลมาเทมา ดั่งแม่น้ำคงคามหาสมุทรให้ลูกชิ้นอิสราบิ๊กบอลนั้น เออให้เป็นลูกชิ้นที่ โด่งดังไปทั่วโลกนะท่านนะอ่ะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีตลอดไปเด้อตราบเท่านิพพานสาธุสาธุด้วยนะครับ อ่ะโมทนาสาธุด้วยนะ ใครอีกอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ Welcome to Siam Channel อ่ะโมทนาสาธุนะ สวัสดีครับคุณธนารีปือปรังโมทนาสาธุวันนี้ท่านถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัย ต่อองค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองมาก็ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรอันประเสริฐขอให้เกิดกับท่านเด้อขอให้ท่านมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาองค์ปู่ได้ย่าให้โชคให้ลาภท่านวันนี้สองตัวตรงสามตัวแตก เด้อของลาวพัฒนาลาวสามัคคีและลาวีกินสามลาวรวดได้เด้อ โมทนาสาธุสาธุบุญด้วยนะครับวันนี้วันพระ เออบุญกุศลที่ท่านสร้างหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ สำหรับสำหรับนอยวีนะใครซื้อทันก็ซื้อนี่ชุดนี้เด้อนอยวีเมื่อเช้านี่เป็นชุดเมื่อเช้านี่ นี่นอยวีคือชุดนี้นะ เอออ่า โอเคนะเอาออกเด้อ อโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับให้มีความสุขความเจริญนะมั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีตลอดไป สาธุสาธุนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภินาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ รมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สาธุสาธุสาธุ อันนี้เลขหกนะ สาธุด้วยนะอันนี้เลขหกนะ วงไว้หน่อย อันนี้เลขหกเด้อ สาธุสาธุนะให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อโมทนาสาธุ